ครับเพื่อนๆลงมาจากต้นแล้วก็ย้ายมารังที่2ที่3แล้วนะครับรังที่3รังแรกออนจัดครับ เพิ่งมาเกาะ รังที่2ก็ขึ้นมาเมื่อกี้นี้แล้ววิดีโอก็มีปัญหาอีก เดี๋ยวมาดูรังที่3ครับจะเอาขึ้นไปถ่ายบนต้นเลยวันนี้ โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนใส่ชุดดิบเนี่ยเพราะว่าเสื้อมันสั้นครับ <laughs> เสื้อมันสั้นก็โดนตามระเบียบแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูรังนั้นกัน โอ้ นี่ ถ้าใครมาทำท่าทำครบเนี่ย มีคนทำท่าทำครบเนี่ย นะครับ โอ้หลังใหญ่ครับ เห็นไหมครับกลางจอผมเลย
เดี๋ยวมาอุ้มดิ
โอ้ครับ
เดี๋ยวได้แต่มองไม่กล้าขึ้น
จัดไปครับ ถึงครับ มันต้องถึงถอยมี27ลูก มีตะปูใต้บอรถอีก ใช้ให้หมดครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปลุยกัน โอ้โหมือสั่นๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ ดูต้นนะครับ อยู่ขาต้นใหญ่นะครับ ใหญ่มาก สูงกว่าต้นเมื่อกี้เกือบ2เท่าเลยครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ฮะ อะไรนะ ขอนเกามันหรือเปล่า โอ้ครับ ไม่ตกนะครับไม่เห็นมี ก็ต้นก็อยู่นี่ สูงครับ30บวก
ความสูงนะครับไม่ใช่หัวน้ำ
นะครับ เพราะมันอยู่ในร่องเขา มันอยู่ในร่องน้ำครับ นี่ครับน่าจะเป็นของปีที่แล้วครับ มีเศษซากน่าจะเป็นของปีที่แล้ว ปีนี้แหละ
ดีแล้วปีนี้
ปีนี้แหละ หรือไม่พวกตีทางนู้นแล้วย้ายลงมา ปีนี้แหละ
ดวงดีเลยนี่
นะครับเดี๋ยวเราไปดูโคนต้นกัน ว่าเป็นยังไงมั่ง นี่นะครับสองขนโอบนะครับต้นนี้ ดูนะครับสองขนโอบ อ๋อขึ้นไปถึงง่ามนั่นได้ก็ ประมาณ15 เมตร แล้วก็ต่อขึ้นไปอีกครับ ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับ โหดครับเถาวัลย์เยอะแยะเลย <laughs> ข้างบนมีเถาวัลย์นะครับ เอาละครับ
ไม่น่าพูดเลย ไม่น่าบอกพิกัด
นี่นะครับ โอ้โห ต้องขึ้นไปถ่ายใกล้ๆเลยเนี่ย <laughs> จะไปตั้งกล้องตรงไหนเนี่ย เอาละครับ เป็นหน้าที่ของพานโทนอีกแล้ว เหนื่อยครับ
ผ่านโทนจัดดิบ
เชือกถึงวะครับ เชื
นิดนึง
อกถึง
ถึงอ่ะถึง
ทีนี้มาดูอีกช็อตนึง ถ่ายเป็นช็อตไปเมื่อกี้ต้นที่แล้วอาจจะไม่เห็นตอนปาดนะครับแต่ต้นนี้จะพยายามให้เห็นเดี๋ยวจะเดินลงมา แต่งชุดแล้วก็ขึ้นไปอีกรอบนึงให้เพื่อนๆดู ชุดเอาอยู่ครับ ค้อนก็แตกแล้ววะ รอดไม่รอดไม่รู้
เออ3-4สายมันไม่รับเนี่ย ตั้งแต่วางสายปุ๊บมาปั๊บเลยค่ะ ซอยกลางไหมที่ว่ามี สนามฟุตซอลอะเลยซอยนั้นไปอีกอะ พอจะถึงช่วง
ครับเพื่อนๆ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ ภาพสดนะครับ หลังครับกำลังเต็มนะครับ สวยงามครับ สวยงามครับ ผ่านโทนขึ้นมาแล้ว โอ้ย โอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับ ข้างนี้ไม่ชัดครับตัวตอมเยอะเกิน นะครับ ไม่รู้จะตั้งกล้องท่าไหนให้เพื่อนๆดู น้ำไม่รู้นะครับน้ำยังไปไม่ถึง เหนื่อยครับ นี่นะครับดิบๆเลยนะครับ ชุดนี้เอาอยู่ครับ ขอเวลาตั้งกล้องสักครู่ครับ นี่นะครับ ก็จะได้ท่านี้นะครับเพื่อนๆรู้สึกว่า มันไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ นะครับ ตัดโทนจัดดิบครับ ตามคำเรียกร้อง ตามคำเรียกร้องของแฟนๆครับ มันก็จะมองโหดๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ขาโบ๊ะขาโบ๊ะ มันไปไม่ถึงครับ ดูนะครับขาโบ๊ะกันเลยทีเดียว นะครับ นะครับ ขาวๆเลยนะครับ เอา2แผ่นผ่านไปไวเหมือนโกหก ผมจะขอขยับขึ้นไปข้างบนสักหน่อยนึงครับ ครีมก็ไม่ได้เอามา โอ้ย ต้นยูคาก็ลื่นนะครับ น้ำน่าจะแฟบครับเพื่อนๆ น้ำน่าจะแฟบครับ มีครับน้ำแต่ส่วนน้อย โอ้ย ติดน้ำมาเยอะครับ ครับเพื่อนๆเราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วพร้อมน้ำผึ้งของเรา นี่ครับน้ำผึ้งของเรา <laughs> โอ้หนักนะครับเนี่ย หนักมาก เราจะมาดูน้ำผึ้งของเรา น้ำผึ้งของเรา ที่ได้มา นี่ครับ น้ำหนักจะอยู่ที่10 โล ก็ทั้งสูงทั้งเสียงนะครับ ก็ผมก็ขายราคานี้แหละ400ขวดละ400มารับเองที่บ้านแล้วก็ขวดละ500รวมส่งครับ ตามจริงที่ไปรษณีย์เขาคิด ผมจะไม่ส่งนะครับเคอรี่เพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้ไปรษณีย์ ผมก็จะคิดตามจริงราคาตามจริงจากไปรษณีย์ ผมก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ <coughs> ก็ได้แค่ค่าน้ำผึ้งขวดละ400แค่นั้นแหละแต่ว่าค่าส่งเพื่อนๆก็ออกมา นี่นะครับผลงานของผมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู <coughs> นี่นะครับเป็นเกสรเดือน5นะครับ ก็จะอยู่ที่โลฟ้าครับเกสรน้อยครับเพราะว่าผึ้งมันยังเป็นรังอ่อนอยู่ ยังไม่เยอะครับ ประมาณโลสี่ขีดครับ ก็โลละ200นะครับ300ก็รวมส่ง เอาตามราคานี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูน้ำผึ้งกัน นะครับ น้ำผึ้งสดๆเลย ยังไม่ได้ทำการบีบทั้งสิ้น นี่นะครับ สีสวยนะครับอันนี้ก็4 โลเลยเห็นไหม4 โล โอ้อันนี้มันหนักหน่อยนึง นี่ครับสองหลังต้นสูง ที่กิ่งโน้มๆนี่แหละ ก็จะได้นี่นะครับ ต้นนั้น4 โลต้นหนึ่ง2 โล ไอ้ต้นเอ็นนั่น4 โลครับไอ้ต้นหนึ่ง2 โล ก็มันก็พอคุ้มค่าเหนื่อยครับแบบนี้ ส่วนรังอ่อนเดี๋ยวก็ไปดูท้ายคลิปนะครับ ก็ได้มา12โลครึ่งรังอ่อน อ่อนแบบนางฟ้าเลยนะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าสนใจน้ำผึ้งก็ทักมาได้นะครับ ที่พานโทน เบอร์โทรศัพท์ก็ 062-496-3796 ครับ ทักมาได้เลยพูดคุยกันได้ สนุกสนานเป็นกันเองครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาก่อนนะครับเพื่อน ขอบคุณมากครับที่รับชม อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อไป ครับยังอยู่อีกประมาณ8ต้นยังไม่ได้ขึ้นครับ เจอไว้แต่มันอ่อน มันอ่อนเกินไปแล้วก็ย้ายมาใหม่มั่งอะไรมั่ง ก็เดี๋ยวรอรวมคลิป ไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดู ส่วนเกสรผมก็ยังอยู่นะครับประมาณ40 กว่าโล นะครับ ถุงละ10 กว่าโลแล้ว ถุงนี้ เนี่ยครับ เป็นเกสรแห้งเลยนะครับ นี่นะครับ อันไหนไม่แห้งผมก็จะเอาไปตาก ทำให้แห้งใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ300รวมส่งครับเกสร โลละ300รวมส่ง ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ น้ำผึ้งคั้นเสร็จแล้วนะครับ เพื่อน นี่ครับติดฉลากเสร็จเรียบร้อยแล้ว750 ซีซีนะครับ มารับที่บ้านราคา400ครับถ้าส่งด้วยก็ขวดละ500รวมส่งครับ นี่นะครับ ก็ชุดนี้จะมีเศษอยู่ครึ่งขวดฟ้าๆหน่อยหนึ่ง ก็มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8ขวดครับ มีอยู่8ขวดนะครับ เดือน5นะครับ ได้มาเมื่อวานนี้ ไม่รู้จะได้ไหมอีกหรือเปล่าเดือน5เนี่ย พยายามหาดูอยู่นะครับ ให้น้องๆเซอร์เวย์อยู่ ก็ มีพรุ่งนี้เห็นว่ามีอยู่6หลัง7หลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปจัดครับเอามาแต่น้ำครับตัวอ่อนยังไม่เอา เพราะว่ามันติดสงกรานต์เราจะส่งไม่ได้ครับ นี่นะครับ ผลงานของวันนี้ ของเมื่อวาน